นะคะได้รับเกียรติจากท่านประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาคห้าค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขค่ะ วันนี้ท่านอยู่ในห้องบันทึกแห่งนี้แล้วขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
นะคะ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะคะ สมาคมแม่บ้านตำรวจที่ท่าน รัตนาพรนะคะศรีวรีพันธ์ท่านนายกสมาคมได้มีดำริแล้วก็ให้นโยบายนะคะว่าอยากจะให้ ทุกภูมิภาคนะคะที่ ดำเนินการตรงนี้ค่ะอยากจะให้มีส่วนร่วมในการที่จะเสริมสร้างศักยภาพแล้วก็อยากจะให้เพิ่มเติมในส่วนของการสร้างคุณภาพชีวิตนะคะให้กับครอบครัวตำรวจเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะให้ทุกท่านนะคะนำไปต่อยอดเสริมสร้างอาชีพนะคะนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจาก ท่านวิทยากรดีค่ะนะคะพี่มอนนะคะ
สวัสดีค่ะ
อดีตนะคะท่านก็เป็นประธานแม่บ้านจังหวัดประจำอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างแล้วก็อยากจะนำความรู้ความสามารถของท่านนะคะมาฝากให้กับพี่ๆน้องๆนะคะที่
อาจารย์แม่ฮ่องสอน นี้เราจะมาทำไข่ตุ๋นบ้านๆกันนะคะแต่เราปรับ
อ๋อค่ะ
การทำไข่ตุ๋นของเราให้เป็นหม้อไฟ ไข่ตุ๋นเนี่ยมันคุณสมบัติของมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งถ้ามันเย็นแล้วทานไม่อร่อย
ค่ะ
เราต้องทานในขณะที่ร้อนๆ
อ๋อค่ะหม้อไฟ่
และเราคะ
ค่ะ
และเราก็จะมีท็อปปิ้งข้างหน้าเป็นซีฟู้ด ทานกับน้ำจิ้มสามรส
หลายๆครอบครัวมีเด็กเล็กนะคะก็อาจจะทำนะคะให้ลูกๆทานซึ่งวิตามินค่อนข้างเยอะวันนี้เห็นท็อปปิ้งเนี่ยมีทั้งนะคะแปะก๊วยอย่างเงี้ยค่ะบำรุงสมองมีทั้งกุ้งนะคะปูอัดนะคะก็น่ารักเหมาะสำหรับนะคะวัยเด็กอีกทั้งนะคะยังจะเหมาะสำหรับวัยผู้นะคะที่เป็นสูงวัยใช่ไหมคะบางบ้านก็ตามนะคะตรงนี้ก็เป็นการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้กับคนในครอบครัวแต่เมนูนี้นะคะก็ยังสามารถสร้างอาชีพรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
เอาของบ้าน
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะคือเราเริ่มจากตรงไหนคะพี่มอนคะ
ๆได้ค่ะ เราจะเริ่มจากการตอกไข่นะคะคราวนี้วันนี้เราใช้ไข่ทั้งหมดหกฟอง
หกฟอง
เราต้องตอกใส่ถ้วยก่อนเพื่อว่า
ทีละฟองเหรอคะ
ค่ะทีละฟองเพื่อว่าเราจะแยกว่าไข่มัน
อ๋อค่ะ
ใหม่ไม่ใหม่ไข่เสียหรือเปล่าค่ะ
ต้องทีละฟองแต่อย่าเพิ่งตีใช่ไหมคะ
ค่ะอย่าเพิ่งตีค่ะแป๊บนึง
ค่ะ ก็เดี๋ยวนี้แม่บ้านตำรวจส่วนใหญ่ก็อายุยังน้อยๆค่ะลูกเล็กนะคะที่อยู่ในบ้านท่านก็ทำตรงนี้ให้เป็นกิจกรรมนะคะที่จะให้ อยู่พร้อมกันส่วนใหญ่ช่วงโควิดนี้ก็จะอยู่พร้อมกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทำร่วมกันในบ้านค่ะ
หนึ่งหม้อไฟเราใช้ไข่หกฟองนะคะ
หกฟองตอนนี้ไปละห้าฟองนะคะแล้วก็ ไข่นี่รู้สึกสดมากเลยนะคะพี่มอนคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้หกฟองนี่ต่อต่อ
ตอนหนึ่งโถ
ต่อหนึ่ง
ตอนหนึ่งค่ะ
ต่อหนึ่งหม้อไฟ
ค่ะ
หลังจากนั้น
แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ
ใส่เครื่องปรุงนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
น้ำตาลทรายค่ะครึ่งช้อนชาพอนะคะเราไม่ใช้ผงชูรสเราก็ใช้น้ำตาลทรายช่วย
อ๋อ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ อ่า
ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาก็ได้ค่ะ
ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลานะคะ
ค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
พริกไทยตามชอบเลยค่ะ
พริกไทยนะคะ ตามชอบค่ะ หลังจากนั้น
ค่ะ แล้วก็คนค่ะ
คนนะคะ ไม่ใช่ตีใช่ไหมคะ
คน ค่ะคนให้แตกเฉยๆค่ะ
อ๋อคนให้แตก อย่าไปตีเหมือนทำขนมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นฟู
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ประมาณอย่างนี้ได้นะคะ
ถ้าที่บ้านไม่มีตะกร้อมือนะคะใช้ช้อนใช้ส้อมก็ได้ค่ะส้อมในการตีนะคะ
อ๋อค่ะ
ตีอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ นั้นแล้ว
ค่ะเสร็จแล้วพอน้ำตาลทรายละลายแล้วเราจะกรองค่ะ
ประมาณ อ๋อ ต้องกรองก่อน เพราะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นไข่ขาวตรงนี้ ยัง ยังไม่แตกดีไม่เป็นไรนะคะ
เนี่ยไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
ก็กรอง
พอน้ำตาลทรายละลายก็กรองเลยค่ะ
ค่ะ
คนให้ผ่านกระชอนนะคะที่เรากรองเลยค่ะ
อ๋อ มันก็จะดูเนียนขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะมันจะดูเนียนขึ้น
แล้วก็จะสกัดพวก อ่า น้ำตาลทรายที่ยังไม่ละเอียดหรือพริกไทยนะคะ
ค่ะ
ที่อาจจะมีเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
ถ้าที่บ้านไม่มีกระชอนใหญ่นะคะใช้เล็กๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
แล้วค่อยๆหยอดลงไปเงี้ยเหรอคะ
แล้วก็เทลงไปให้ผ่านลงไปได้ขอให้เป็นตะแกรงอะไรก็ได้ค่ะที่บ้านมี
อ๋อ คือขอให้กรองนะคะ
ค่ะให้ขอให้กรอง
ก็จะเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ว่าบางชิ้นมันยังไม่แตกนะคะ
อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะ อ่า ทำให้เขามีอนูเล็กลงนะคะ คิดว่าทำมันจะเป็นผลที่ทำให้เนื้อของไข่ตุ๋นมันเนียนขึ้นใช่ไหมคะ
มันจะเนียนค่ะค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับค่ะ พอยังคะพี่มอน
อีกนิดนึงค่ะ
อีกนิดนึง
เอาให้ใกล้ๆหมดเลยค่ะ
ต่อจากนั้น
เราก็จะเทใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะเตรียมไว้สำหรับนึ่งนะคะ วันนี้เราเติมน้ำลงไปสองถ้วยค่ะ
คะพี่มอนคะ สองถ้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ก็กะค่ะ
แล้วก็คนให้มันเข้ากัน
คนให้
ค่ะ
เข้ากัน
คน
ค่ะ ด้วยไหมคะ
ด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอ่อนๆเพราะเดี๋ยวเราเอาท็อปปิ้งไปใส่หน้าแล้วตรงนี้ก็ไม่มีผลแล้วค่ะ
อืม
มันจะปิดไปเลย พอมันเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเพิ่มสารอาหารลงไปในไข่ของเราก็คือใส่แปะก๊วยลงไปค่ะ
แปะก๊วยนี่ก็ช่วยในเรื่องของความจำ
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ก็เป็นลูกอย่างนี้เลย เวลาเราเราซื้อนี่เราจะต้องมาเอาไส้ในออกหรือไม่ยังไงคะ
ค่ะ มันมีสำเร็จแล้วค่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องต้มเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะเขาทำมาให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ
ก็ก็ซื้อสำเร็จได้นะคะ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาไป นึ่งถูกไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งเผอิญตรงที่นึ่งเนี่ยนะคะมันไม่สามารถอยู่ในจอได้เราจะยกไปในครัวคราวนี้เวลาเราไปนึ่งต้มน้ำให้เดือด
ค่ะ ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วหรี่ไฟลงค่ะให้ไฟอ่อนๆเพื่อให้ไข่ตุ๋นเป็น เนื้อเนียนไม่ฟูจนเกินไปนะคะแล้วเราเวลาเรามาใส่หน้ามันจะได้สวย
แล้วใช้เวลากี่นาทีคะ
ใช้เวลาในการนึ่งสามสิบนาทีค่ะ
สามสิบ
ถ้าบ้านใครไม่มีลังถึงก็ใช้กระทะ แล้วก็เอาหม้อนี้วางลงไปในกระทะได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วหาฝาครอบให้ได้จะฝาอะไรก็แล้วแต่ครอบให้ได้ให้มันมีไอน้ำเพื่อว่าให้มันสุก
แต่อย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่พอค่ะต้องสูงสูงค่ะ
อ๋อต้องสูงสูง
ค่ะต้องฝาครอบต้องสูง
อะไรก็ตามนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ทางพี่มอนก็ได้เตรียมนะคะ ว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ ท่านก็ได้เอามาใส่ในภาชนะที่เป็นเซตแบบนี้น่ารักมากทีเดียวนะคะ โดยแครอทก็แกะสลักเป็นรูปของดอกไม้ แล้วก็เอาแปะก๊วยนะคะ วางนะคะ บนหน้าให้ดูน่ากิน อันนี้เรียกว่าเป็นท็อปปิ้งใช่ไหมคะพี่มอนคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะก็น่ากิน
ของเราเราจะใส่ซีฟู้ดด้วยค่ะ
อ๋อ ใส่ซีฟู้ด
เหนือคีบนี้ว่ะ
นะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ท็อปปิ้งนะคะเป็นซีฟู้ดนะคะ
อ่าวาง อืม
ปลาหมึกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะแบบนี้เขาจะมีขายสำเร็จรูปนะคะ
ค่ะ เป็นอันถ้วยละ
ถ้วยละโห น่าทานมากค่ะ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำกิจกรรมแล้วก็ได้เห็นผลงานของตัวเองด้วยนะคะนะคะ ได้เห็นผลงานของตัวเองว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ข้าราชการตำรวจนะคะ ที่เพิ่งออกจากเวรนะคะ หรือวันนี้ไม่ได้เข้าเวรนะคะ ก็ชวนลูกๆนะคะ มาทำเมนูนี้ซึ่งเป็นเมนูที่น่ารัก โอ้โห ทานมากเลยค่ะ
อันนี้คือแก้วกาแฟที่บ้าน
นะคะ <laughs> อันนี้
แก้วกาแฟที่บ้านถ้าไม่มีอะไรก็เอาแก้วกาแฟเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช้แก้วกาแฟค่ะนะคะ มี มีภาชนะอะไรก็สามารถที่จะเอามา อ่า เอาไข่หยอดลงไปได้นะคะ นะคะ
ขอโรยกระเทียมอีกนิดนะคะ
โอ้โห
จะได้หอมหอม
เพิ่มอรรถรสแล้วก็ดูหอมมากเลยค่ะ ถ้าหลายท่านอยู่ในห้องส่งนี่จะเห็น แต่กระเทียมนี่เจียวเองเหรอคะ
เจียวเองค่ะ
อันนี้ก็ อ่า เป็นนะคะ อยากจะให้กล้องจับดูนิดนึงค่ะนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้อันนี้ที่ยังไม่ใช่เป็นหม้อไฟนะคะ เนื่องจากหม้อไฟเนี่ยกำลังรอในการที่จะ
อืม
นึ่งนะคะให้เสร็จแล้วพอเสร็จก็เอามาทำในลักษณะเดียวกันถูกไหมคะพี่มอนก็เอามาใส่ท็อปปิ้งท็อปปิ้งอ่ะมีน้ำจิ้มด้วยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะถ้าเด็กทานไม่ใส่น้ำจิ้มสามรสแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็
โอ้โห
เนี่ยค่ะราดเลยค่ะ
ง่ายค่ะ
แล้วก็ส่งให้
ราดเลยเหรอคะ
ราดเลยค่ะแล้วส่งให้ คนเชียร์เราชิม
นี่ก็อยากจะฝากนะคะว่าน้องๆนะคะแม่บ้านท่านใดนะคะที่มีความรู้ความสามารถพิเศษนะคะไม่ว่าท่านจะนะคะ ทำในส่วนไหนไม่เพียงแต่เป็นในเรื่องของอาหารนะคะท่านอาจจะมีไอเดียอะไรที่กิ๊บเก๋นะคะไอเดียดีๆท่านก็สามารถที่จะนะคะ ส่งข้อมูลมานะคะเรารอท่านอยู่ค่ะแล้วเราอะไรก็ตามนะคะเราจะช่วยกันผลักดันส่งเสริมให้นโยบายของท่านนายกสมาคมคุณรัตนาพรศรีวรีพันธ์นะคะไปสู่เป้าหมายนะคะแล้วก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งให้เห็นนะคะว่า ใน ชีวิตของข้าราชการตำรวจครอบครัวเนี่ยนะคะก็มีอะไรที่ดีๆนะคะแล้วเราก็จะอยู่กันนะคะอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็คิดสร้างสรรค์ร่วมกันนะคะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะ
นี่ถามว่าไข่เป็ดใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะไข่นกกระทาก็ใช้ได้นะคะแต่ความที่มันเล็ก เราจะใช้ปริมาณมากขึ้นแต่ไข่เป็ดเนี่ยใช้เท่ากับไข่ไก่เลยค่ะ เท่า
นี้ในระหว่างที่รอก็อาจจะขอเรียนสอบถามนะคะว่าน้ำจิ้มสามรสนี่ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะเผื่อน้องๆบางท่านกำลังเป็นมือใหม่หัดขับอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยค่ะ อ๋อเอาเผ็ดน้อยสุดพอเปรี้ยวนำค่ะพอเปรี้ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เค็ม นะคะ
เปรี้ยวแล้วก็เค็ม
อืม ค่ะเปรี้ยวแล้วก็เค็มผสมตามใจเราเลยค่ะแล้วก็ใส่พริกทีหลัง
โขลกกระเทียมก่อน
โขลกกระเทียมกับพริก
โขลกกระเทียมกับพริก
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ใช้น้ำตาลไหมคะ
ใช้น้ำตาลปี๊บค่ะ
อ๋อน้ำตาลปี๊บ
อ่าใช้น้ำตาลปี๊บเพราะว่าน้ำตาลปี๊บนะคุณสมบัติของมันจะหวานไม่แหลม
อ
ถ้าหืวานแหลมมากจะต้องเป็นน้ำตาลทรายแต่ส่วนใหญ่เขาต้องการรสนุ่มๆกันตอนนี้นะคะ
ม อ๋อ ค่ะตอนนี้ในครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนะคะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาว่าเป็นอย่างไรนะคะแค่ทำแป๊บเดียวง่ายๆนะคะ
อืม อืม ค่ะ มันจะมีน้ำเนี่ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันจะแห้งกว่านี้อันนี้ตัดมาให้ดูก่อน
อันนี้ค่ะ อ๋อ อ๋อนี่ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วหน้าตาดูดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทำแป๊บเดียวเองค่ะจากการตีไข่ใส่ส่วนผสมแล้วก็กรองนะคะแล้วก็ใส่ในภาชนะเอาไปนึ่งนะคะแป๊บเดียวก็น่าทานแล้วโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ
และยังไม่พอมีสารอาหารที่ไปบำรุงนะคะไม่ว่าจะเป็นแปะก๊วยหรือใครอยากจะเพิ่มอะไรก็ใส่เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอืม
นะคะ อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะนะคะพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะทุกคนในครอบครัวคงจะโอ้โหมีความรู้สึกว่าน่าทานมากเลยค่ะเห็นไหมคะ
ค่ะ
อ่าอุ้ยนิดเดียวนะคะตรงนี้พี่มอนบอกว่าเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งลงไปเองค่ะนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พี่มอนมีอะไรฝากไว้เพิ่มเติมไหมคะนะคะ
อืม
อันนี้เวลาถ้าเราเสิร์ฟแล้วก็ครอบสักนิดนึง
ค่ะใส่ไฟ
นะคะ แล้วก็ใส่ไฟมันก็จะอุ่นตลอดเวลานะคะ ใส่ไฟด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นหม้อไฟนะคะนะคะ ด้านนี้พอไปถึงก็เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟค่ะนะคะ และท้ายสุดนี้นะคะก็สถานการณ์โควิดแบบนี้ก็อยากจะฝากความรักและปรารถนาดีนะคะ มายังแม่บ้านทุกๆท่านนะคะ ท่านกรุณาดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมฉีดวัคซีน แล้วก็ที่สำคัญดูแลคนข้างเคียงด้วยนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายค่ะ <laughs> ดูแลเขาดีๆ ดูแลสมาชิกครอบครัวดีๆ แล้วเราจะก้าวไปด้วยกันในครอบครัวที่อบอุ่น คุณภาพชีวิตนะคะ ของข้าราชการตำรวจก็จะไม่มีปัญหาค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็คงจะจากลานะคะ ไปก่อนนะคะ แล้วมีโอกาสหน้าเราจะมาพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ